พระคาถาขอเลขอิติอารหังพุทธนิมิตตังอุปัน,นงังโหติเลขยันตังสันตังอาคัดเฉยยะอาคัตชาหิอิติอารหังพุทธนิมิตตังอุปัน,นงังโหติ เลขยันตังสันตังอาคัดเฉยยะอาคตฉาหิอิติอระหังพุทธนิมิตตังอุปน,นงังโหติเลขยันตังสันตังอาคัดเฉยยะอาคตฉาหี